สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานมีซีรีส์จีนแนวโรแมนติกลึกลับนะคะพล็อตเรื่องน่าสนใจดีค่ะมาฝากนะคะ แปลเป็นไทยนะคะ ชื่อนี้ชื่อว่าสามีที่สมบูรณ์แบบในกระจกค่ะ The Perfect Husband in the Mirror นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ดาราก็เป็นดาราที่คนไทยเคยเห็นหน้าเห็นตาพวกเขามาแล้วแหละน้องเจ้าหยวนหยวนนางเอกของเรื่องพวกเราก็ก็คุ้นๆกับน้องเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอให้มีผลงานมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะสำหรับเรื่องนี้นะก็จะมี ยี่สิบห้า ตอนนะคะ แล้วก็ on air ทุกวันเลยจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ ก็ on air นะคะที่ Tencent Video เพราะฉะนั้นรอชมกันได้นะคะ แฟนๆในประเทศไทยรอที่ วี ที วี Thailand ค่ะพระเอกของเรื่องนะคะ ตัวละครชื่อว่าเมิ่งอิงเฉานะคะ รับบทโดยน้องจอนนี่นะคะ จอนนี่จางนะคะ จางจินหนิงนั่นเอง ส่วนบทของนางเอกนะคะ ที่รับบทโดยน้องเจ้าหยวนหยวนก็คือลั่วเหวยฉีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ on air ประมาณช่วงบ่ายๆนะคะ ของประเทศจีนค่ะ วันที่ สิบแปด นะคะ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละนะคะ ก็ on air วันแรกก็จะ หก ตอนด้วยกันค่ะ ซึ่งนะคะก็ไปดูแวบๆมาก็เป็นการเปิด ขึ้นมานะคะ ซีรีส์ก็แนะนำให้เห็นถึงพระเอกนะคะ แล้วก็นางเอกนั่นแหละค่ะ ก็เหตุผลที่ควรแนะนำให้ทุกคนรู้จักซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือมันมีพล็อตเรื่องแล้วก็องค์ประกอบที่น่าสนใจอยู่สองประการนะคะ จากหกตอนที่หวานไปดูมาเนี่ยหวานว่าในเรื่องของจริยธรรมนะคะ แล้วก็ความระแวงของสามีภรรยานะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ทั้งคู่ก็แสดงได้ค่อนข้างดีตีบทนะคะ ออกมาให้สามารถเข้าใจได้ตั้งแต่ในหกตอนแรกเลยนะคะ แล้วก็พล็อตละครเป็นพล็อตที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่ค่ะ ซึ่งนะคะถ้าหากเราดูซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยอย่างหกตอนที่เราดูมานะคะ เราก็จะได้เห็นว่าโอเค สิ่งที่มันทำให้เกิดความกระทบกระทั่งกันภายในครอบครัวนะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับจริยธรรม จริยธรรมของความเป็นสามีแล้วก็ภรรยานะคะ เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้กันแบบนองเลือดกันเลยทีเดียวค่ะในเรื่องนะคะพล็อตเปิดมานี่ก็พระเอกกับนางเอกกำลังประสบปัญหากันนะคะ ก็คือมีความระแวงกันมาเจ็ดปีแล้วเพื่อนๆค่ะ นี่ในฐานะหญิงสาวนะคะ ซึ่งมีอายุประมาณ สามสิบ ปีนะคะ นางเอกเนี่ยก็มีความต้องการทางด้านสรีรวิทยาตามธรรมชาติก็คือฮอร์โมนอย่างลดรั่นอยู่นะคะ <laughs> ส่วนพระเอกนั้นนะคะ เป็นวัยทำงานทำแต่งงานเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องราวของของฮอร์โมนว้าวุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าชีวิตคือการทำงานไม่ใช่ชีวิตคือการแต่งงานที่มีแต่แบบที่มีมันมันก็ไม่ใช่แต่แบบก็คือถ้าจะแต่งงานกันมันก็ต้องมีความ สมดุลกันใช่ไหมคะทั้งทั้งทุกๆเรื่องทั้งการใช้ชีวิตร่วมกันเรื่องบนเตียงนะคะอะไรแบบนี้แล้วก็อะไรที่เป็นงานก็อย่าเอามาปนกันที่บ้านกับชีวิตส่วนตัวกับภรรยาอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าค่ะด้วยความต้องการที่มันสวนทางกันแบบนี้ของสามีแล้วก็ภรรยาก็ทำให้ทั้งคู่นั้นเรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบแบบใช้ชีวิตไปวันๆนะคะความนัวๆนะคะของบทละครมันก็คือมันมีที่แย่กว่านั้นค่ะก็คือแม่สามี เป็นคุณแม่สามีที่ชอบฟังเสียงนะคะชอบฟังแอบฟังแอบฟัง แอบฟังว่าลูกสะใภ้นะคะกับลูกชายนั้นพูดจาเรื่องอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็คอยมาเร่งนางเอกของพวกเราว่ามีลูกเร็วๆสิต้องมีหลานให้ฉันเร็วๆนะคะกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเรื่องการคลอดบุตรเนี่ยนะคะอยากให้ลูกสะใภ้นั้นมีลูกมีหลานให้หลายๆคนอะไรแบบนี้ขนาดคนแรกก็ยังไม่มาเลยแต่ก็พูดถึงพูดถึงคนที่สองแล้วอะไรแบบนี้นะคะซึ่งณจุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณแม่น่ะควรที่จะพูดกับลูกชายเนาะแล้วให้ลูกชายเป็นผู้ที่มาแบบเออคุยกันกับกับภรรยาเพราะว่าคนที่ไม่ค่อยทำการบ้านก็คือลูกชายของคุณแม่นั่นแหละค่ะแล้วถ้าไม่ทำการบ้านแล้วจะมีหลานได้ยังไงนะคะ <laughs> ณจุดนี้ก็คือคุณแม่สามีมาไม่ถูกจุดนะคะควรที่จะไปพูดกับลูกชายตัวเองมากกว่าส่วนลูกชายนั้นนะคะก็เหมือนกับว่า คือคือก็อย่างที่บอกถ้าไม่ทำงานหนักๆก็คือถ้าไม่ทำการบ้านหนักหน่อยทีหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้มีหลานได้ยังไงล่ะก็ผู้หญิงก็เลยมีแต่ความกังวลนะคะผู้ที่เป็นภรรยานะคะก็เลยมีแต่ความกดดันความกังวลจากคุณแม่สามีนะคะทีนี้ค่ะมันก็ถึงในช่วงที่แบบใกล้จะสิ้นสุดชีวิตคู่แล้วนะคะก็ทั้งคู่ค่ะพระเอกกับนางเอกก็เริ่มทะเลาะกันแล้วนะคะในช่วงพีคของอารมณ์นะคะที่ทะเลาะกันเนี่ยพระเอกก็โพล่งออกมาว่าคือมีความต้องการที่จะหย่ากับนางเอกเนี่ยมานานแล้วนะคะซึ่งก็ทำให้นางเอกของพวกเราก็รู้สึกตะลึงช็อกค้างตึงไปเลยเรียกได้ว่าอกหักอ่ะนะคะ <laughs> อกหักเอออย่างนี้ก็เสียเปรียบเนาะขาดทุนเล็กน้อยนะคะเพราะอุตส่าห์แต่งงานแล้วก็ฮอร์โมนว้าวุ่นอยู่นะคะ <laughs> สามีไม่ทำการบ้านนะคะทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องราวนะคะเป็นที่มาของชื่อค่ะเป็นที่มาของชื่อละครว่าสามีที่สมบูรณ์แบบในกระจกนะคะพอถึงจุดนี้นะคะเรื่องราวดราม่าลึกลับนองเลือดจริงๆมันก็เลยเกิดขึ้นมาค่ะในเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะพระเอกนั้นกลับมาที่บ้านค่ะแล้วก็อ่อนโยนต่อนางเอกเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ต้องขอบคุณความคิดริเริ่มของพระเอกที่จะทำแบบนี้ก็ทำให้ทั้งคู่นั้นมีช่วงเวลาดีๆมีความสุขจริงๆนะคะแต่ต่อมามันก็มีจริงๆอะค่ะมันก็มีสาเหตุหลักที่ทำให้นางเอกไม่พอใจนะคะนั่นก็คืออย่างที่หวานบอกไปว่าพระเอกนั้นคือไม่สนใจคำว่าชีวิตคู่ค่ะ <laughs> ก็เลยทำให้ เอ่อคือพระเอกนั้นกังวลมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน ส่วนนางเอกก็มีแรงกดดันมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องจะต้องมีหลานให้แม่ของสามีนะคะ ความธรรมชาติ ความแบบผ่อนคลายมันก็ไม่เลยเกิดขึ้นนะคะ ทำให้ อืม ทั้งคู่นั้นก็อย่างที่บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะลองดูอีกทีนึงคือกลับมาครั้งนี้นะคะ พระเอกกลับมาที่บ้านแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมาลองลองอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้ามีความสุขตลอดเวลาเนี่ยมันก็คงจะไม่เป็นละครเรื่องนี้มาให้พวกเราดูถึง ยี่สิบห้า ตอนใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ละครเรื่องนี้ก็เข้าสู่ขั้นของของการเอ่อลึกลับนะคะ เรียกว่าลึกลับนองเลือดขึ้นมานางเอกของพวกเรานั้นเริ่มค้นหาเบาะแสต่างๆนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมทำไมพระเอกผู้เป็นหลัวของตัวเองเนี่ยกลับบ้านมาแล้วมีความเฉยชาไม่มีความรู้สึก active เลยนะคะ <laughs> ไม่ไม่มีเรื่องบนเตียงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็นางเอกของพวกเราก็เลยแบบมีความคิดว่าเอ่อหลัวของตัวเองจะต้องไปแอบกินมาก่อนข้างนอกแน่ๆเลยพอกลับบ้านมาแล้วก็เลยไม่มีแรงนะคะพอนางเอกของพวกเราก็ไปตามหาเบาะแสต่างๆเพื่อตรวจสอบค่ะนี้ก็เลยพบว่าอ้าวตายละสามีของตัวเองนั้นเป็นผู้ชายชั้นยอดมากๆเลยไม่เพียงแต่เขานั้นนะคะ ไม่ไปทานข้าวนอกบ้าน ไม่ไปดื่มเหล้าแต่เขานั้นเป็นผู้ที่อ่อนโยนแล้วก็มีความเอ่อเกรงอกเกรงใจภรรยาอยู่เสมอเวลาพูดถึงก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรให้ความเคารพพูดจาเพราะ <laughs> ถึงภรรยานะคะ แล้วก็ทำให้นางเอกของพวกเราก็อุ้ยแต่ละประหลาดใจนะคะ สะสมความประหลาดใจเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆ แล้วก็จำนะคะ แล้วก็คือคำว่าจำหมายความว่ารู้ว่านางเอกนั้นชอบอะไรอะไรเหมือนตอนที่แบบจีบกันใหม่ๆนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะก็เอาละทางด้านของพระเอกนั้นก็มีการปรับตัวในเรื่องของพอหลังเลิกงานนะคะ ก็ไปรับนางเอกกลับบ้านบ้างอะไรแบบนี้ ก็คือเริ่มหวังว่านางเอกนั้นจะได้กลับบ้านเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะเรื่องราวนะคะของทั้งคู่ก็เริ่มจะหอมหวานขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ต่อมานะคะก็มีผู้ชายดีอยู่สามคนนี้นะคะ ก็คือเก่งมากๆ จนนางเอกนั้นก็สงสัยว่าเอ๊ะไม่ใช่คนของเธออีกต่อไป คืออย่างนี้ค่ะ มันมี คือความลึกลับก็คือว่ามันมีผู้ชายเนี่ยปรากฏขึ้นมาแล้วในในส่วนหนึ่งคือผู้ชายหน้าเดียวกัน คือผู้ชายก็คือก็คือหน้าเหมือนสามีรูปร่างเหมือนสามีเลย แต่ว่ามาทำดีกับเธอไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ณจุดนี้นะคะก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะอย่างน้อยเนี่ยคือคืออาจจะไม่ใช่สามีตัวจริงของเธอ แต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ ดังนั้นแล้วมันก็เลยเป็นจุดที่ลึกลับมากๆ นางเอกของพวกเราก็เลยก็เลยต้องแบบ เอ๊ะ สงสัยว่าเป็นคนที่มี สองสาม บุคลิกภาพหรือเปล่านะ เป็นคนแบบ เป็นคน เป็นคนแบบหลายบุคลิกภาพอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คงจะไม่ใช่ หลัวของเธออีกต่อไปแล้วไม่ใช่หลัวคนเดิมค่ะดังนั้นนางเอกของพวกเรานะคะผู้ที่อาชีพการงานของนางก็คือเป็นทันตแพทย์ค่ะก็เลยจัดการนะคะเดี๋ยวจะต้องเอาเอาเนี่ยผู้ชายที่นางสงสัยซึ่งมีความเหมือนเนาะหน้าตารูปร่างเหมือนเหมือนสามีทุกอย่างแต่นิสัยไม่ใช่เลยไม่ใช่หลัวของฉันเนี่ยเอามาตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะเพื่อนๆค่ะซึ่งณจุดนี้นางเอกของพวกเรานะคะก็ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยในการหาหลักฐานว่าผู้ชายคนนี้แค่มีลักษณะเหมือนกับผู้ชายของเธอก็คือเหมือนกับหลัวของเธอนั่นเองนะคะ โอ้ยค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็เอาเป็นว่ามันเกิดขึ้นและในขณะที่นางเอกของเราก็ตรวจเช็ค ดี เอ็น เอ นะคะของผู้ชายที่เธอสงสัยไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวเองก็ตั้งท้องค่ะทีนี้สามีที่แท้จริงนั้นนะคะเอ้าหายตัวไปกลายเป็นว่าไม่ใช่ไงสามีมีแต่สามีที่หน้าตาเหมือนกันกล้ามก็เหมือนกันเลยกล้ามปรากฏขึ้นมาเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะซึ่งณจุดนี้มันก็เลยกลายเป็นปมของเรื่องว่าความลับมันคืออะไรนะแล้วอะไรที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้นะคะแล้วนางเอกของพวกเราเนี่ยจะจะเผชิญหน้ากับไอ้ความลับเหล่านี้ยังไงดีเพราะตอนนี้นางก็ตั้งท้องอยู่ด้วยนะคะแล้วก็เห็นได้ชัดว่าไอ้ผู้ชายคนก่อนที่เป็นหลัวของนางเอกของพวกเรานั้นอยู่ในอยู่ในขั้นที่ไม่ได้สนใจเธอแล้วไม่ได้ทำการบ้านด้วยอะไรด้วยนะคะแต่ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยผู้ชายที่โคตรจะดีเลยนะคะงานงานราชงานหลวงไม่ไม่มีบกพร่องอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งเธอนั้นนะคะจะทำตัวอย่างไรจะปฏิบัติตัวอย่างไรก็เป็นจุดดึงดูดของละครเรื่องนี้นะคะก็จริงๆแล้วหวานว่าพล็อตเรื่องก็มีความแปลกใหม่ดีนะคะก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เห็นในช่วงนี้เอาเป็นว่าในช่วงนี้ไม่มีเรื่องไหนเลยที่มาซ้ำกับพล็อตเรื่องนี้นะคะแล้วก็ยังมีแง่คิดดีๆนะคะเกี่ยวกับคู่รักที่แต่งงานกันมาหลายปีแล้วเนี่ยจะรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้อย่างไรบ้างนะคะณจุดนี้ก็น่าสนใจดีค่ะแล้วก็ในเรื่องของการประพฤติตนนะคะแล้วก็เรื่องราวในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายอะไรแบบนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวนะคะของคนดูนะคะก็เป็นว่าถ้ามีเวลาก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะเรื่องนี้น่าสนใจดีค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องรออีกสักอาทิตย์หน้านะคะเพราะว่าที่จีนเพิ่งเข้าอาทิตย์นี้ก็น่าจะเข้าที่ประเทศไทยน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าก็น่าจะไม่เกินวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีนะคะสำหรับสามีที่สมบูรณ์แบบในกระจกค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ